Pedal Kick หรือการเตะลูกบันได เตะยังไง เตะทำไม เตะแล้วได้อะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมฮัม BikeZone ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของท่า Pedal Kick หรือการเตะลูกบันไดครับ การ Pedal Kick เป็น basic พื้นฐานนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับรถทั้งเสือหมอบและเสือภูเขา โดยเสือหมอบนั้นนะครับจะเป็น basic skill การ balance ของตัวรถในเวลาที่เราอยู่ด้วยกับความเร็วต่ำนะครับ ในการเลี้ยววงแคบ หรือการอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แออัดนะครับ และส่วนของเสือภูเขานะครับ Pedal Kick นะครับเป็นท่าที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นท่าที่สามารถต่อยอดได้ในการใช้กับ skill การปั่นเสือภูเขา อย่างเช่น Extreme การยกล้อ การ Bunny Hop การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ basic ของการ Pedal Kick จะลงมาอยู่ใน Mountain Bike ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวิธีการฝึก Pedal Kick นะครับเราสามารถใช้รถจักรยานที่เราถนัดนะครับและใช้ cleat หรือจะเป็น flat pedals ก็ได้ ใครถนัดแบบไหนให้ใช้ลูกบันไดแบบนั้น โดยพื้นที่ฝึกนั้นนะครับจะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียบ พื้นที่โล่ง และกว้างเพียงพอที่รถสามารถวนได้เป็นวงกลมนะครับ เมื่อเราได้พื้นที่ในการฝึกแล้วนะครับ ให้เราเริ่มปั่นจักรยานนะครับ โดยการใช้ความเร็วต่ำนะครับ และจัดลูกบันไดให้อยู่ในลักษณะของขนานพื้น จากนั้นกรอบันไดกลับหลังไปที่ 12 นาฬิกา แล้วกดลงไปที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา แล้วย้อนกลับไปที่ 12 นาฬิกา และกดไปที่ 3 นาฬิกาทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ข้อควรแนะนำสำคัญนะครับในเรื่องของการใช้เกียร์เวลาที่เราฝึก Pedal Kick หรือการเตะลูกบันไดนั้นนะครับ ก็คือการใช้เกียร์ที่ไม่เบาจนเรารู้สึกว่าวืด หรือหนักจนรู้สึกว่าเราออกแรงมากเกินไปครับ เมื่อเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับ ให้เรากลับข้างไปยังขาที่เราไม่ถนัดนะครับ แล้วทำซ้ำๆอีกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเริ่มคุ้นชินนะครับกับการ Pedal Kick โดยการสลับขานำของเท้าทั้งสองข้างในลักษณะของทางตรงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการฝึกนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มฝึกเลี้ยวพร้อมกับการ Pedal Kick นะครับ โดยการสลับขานำเพื่อไม่ให้เท้าที่นำนั้นไปโดนกับล้อหน้าเวลาที่เราเลี้ยวนั่นเองนะครับ โดยการฝึก Pedal Kick พร้อมกับการเลี้ยวนั้นนะครับ ก็คือให้จำไว้เสมอว่าเวลาที่เราเลี้ยวข้างไหน ให้ใช้ขาข้างนั้นนำ เช่น เมื่อเลี้ยวซ้ายให้ใช้เท้าซ้ายนำ เมื่อเลี้ยวขวาให้ใช้เท้าขวานำครับ ยกตัวอย่างเมื่อเรา Pedal Kick ด้วยกับเท้าขวาและเลี้ยวขวาอยู่นั้นนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนไปเลี้ยวซ้ายแล้วใช้เท้าซ้ายนำเนี่ย ให้เรากรอบันไดกลับหลังครึ่งรอบนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเท้าซ้ายนำพร้อมกับเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้เริ่มฝึกจากการเลี้ยวรถแล้ววนเป็นเลข 8 เริ่มจากเลข 8 ที่มีขนาดใหญ่ เมื่อเริ่มคุ้นชินให้ลดขนาดให้เป็นเลข 8 ที่เล็กลงครับ และผลลัพธ์นะครับ เมื่อคุณสามารถฝึกพื้นฐานการ Pedal Kick ได้จนชำนาญนะครับ คุณจะสามารถต่อยอดนะครับ การฝึกในทักษะการขี่จักรยานที่สูงขึ้นได้ต่อไปครับผม